สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกับช่อง Rookie Fishing นะครับผมตะดำจังนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปตกปลาที่บ่อไหนนะครับผมเนื่องจากวันนี้ที่เรามาเป็นวันวาเลนไทน์ก็เลยมาทริปเป็นทริปวาเลนไทน์นะครับผม ก็มาวันนี้มาที่บางสะเลนะครับผมแถวสัตหีบนะครับผม มาพักที่ ตะออนซีนะครับผม ที่นี่เขามีที่ตกหมึกตกปลาด้วยนะครับเราก็เลยเอาเบ็ดมา ถึงจะไม่ได้มาบ่อตกปลาแต่ก็เตรียมอุปกรณ์มาพอสมควรนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูกันเดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนเดี๋ยวดูบรรยากาศที่พักแล้วก็บริเวณรอบๆกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ ไปครับเดี๋ยวเจอกันครับ เราก็ทำการเช็คอินเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เดินมา นี่กำลังมีทำโซนใหม่เพิ่มด้วยนะครับเนี่ย ตรงนู้นก็จะเป็น reception ของเขานะ ตรงนี้กำลังจะเปิดโซนใหม่นะครับ วิวสวยงามมากครับ ของเราจะพักเป็น A8 นะครับผม วิวสวยมากครับโอ้ดูแบบยืนลงทะเล นี่ครับถึงแล้วครับเดี๋ยวเราดูภายในห้องกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นห้อง A9 นะครับA8 นะครับผมขอโทษทีครับ แล้วก็เราจะจองห้อง A9 นะครับเป็นห้องหัวมุมแต่ว่ามันเต็มก็เลยมาห้องนี้แต่เหมือนกันครับขนาดห้องเท่ากันแต่วิวยังไม่เหมือนกันนี่ห้องน้ำกว้างมากเลยนะครับ สุขภัณฑ์สะอาด ไม่มีกลิ่นอะไรรบกวนเลยครับ นี่ มี rain shower ด้วยเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ครับแล้วก็มองไป เห็นที่นอนเลยครับแต่ก็จะมี ตัวม่านปิดอยู่นะครับผม มีตู้เย็นให้หนึ่งตัว เขาบอกว่า ทานได้หมดเลยนะครับยกเว้นไวน์อย่างเดียวนะครับของในตู้ นะครับ มี เสื้อคลุมอาบน้ำให้ถือว่าอุปกรณ์ครบครันนะครับมีร่มให้ด้วยรองเท้าแตะ ครบเลยครับผม ที่นอน โคมไฟหัวเตียงนะครับ และนี่ครับทีวี มาดูข้างนอกกันนี่ครับวิวสวยมากโอ้โหน้ำขึ้นกำลังสวยเลยครับ นี่ครับบรรยากาศข้างนอกนะครับ มีอ่างอาบน้ำนะครับ ด้านนอกนะครับ โอ้สวยเลยครับ โอ้โหเห็นวิวทะเลแบบแจ่มๆนะครับ สวยงามมากครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะครับ โอเคครับ นี่ครับเราพามาเดินดูวิวชมวิวด้านนอกนะครับ อันนี้ตัวนี้ติดจอง อ๋อนี่ครับพอเดินออกมา เขาจะมีโซนเนี่ยครับเดี๋ยวตอนเขาได้มีตั้งโต๊ะให้นั่งทาน ซื้ออะไรมาทานตอนเย็นได้นะครับ โอ้โหทางบรรยากาศดี นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ตกหมึกตรงนู้นนะครับตกปลาหมึกตรงนู้นนะครับผมว่าจะได้ไหมวันนี้เดี๋ยวลองดู แต่ดูบรรยากาศวิวคือแบบสุดยอดมาก สวยเลย แล้วก็มีเนี่ยเขากำลังตอนนี้กำลังมีรีโนเวทอยู่นะครับก็จะมี เดี๋ยวน่าทำใหม่เลยอาจจะที่นี่อาจจะต้องมาซ้ำดูนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้างครับ สวยงามเลยครับ นี่จริงๆเรานั่งตอนเย็นเรามานั่งทานหรือตกหมึกตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะไปหาซื้ออาหารทะเลกินกันนะครับ มาทะเลแต่กินกุ้งแม่น้ำกุ้งน้ำจืด เดี๋ยวไปหาดูครับว่าจะมีอะไรทานบ้างนะครับ ที่เขาไปดูก็จะมีพวกปลาหมึกนี่เขาเป็นสดๆนะแล้วเราก็ให้เขาทำให้เลยนะครับ มีน้ำมาตกหมึกด้วย ดูวิวนะครับ ตรงนี้คือ180 องศาเลยครับ นี่ยังจะเป็นตรงที่พักนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตอน เย็นๆสักหน่อยมืดๆสักหน่อยแล้วเรามาตกออกมาตกหมึกดูว่าเราจะได้บ้างหรือเปล่านะครับผม ก็หมดไปอีกหนึ่งทริปนะครับผม วันนี้ก็เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ก็สรุปนะครับค่าใช้จ่าย ค่าห้อง 3,700 นะครับผม สำหรับที่บ้านต๊ะ ออนเดอะซีนะครับผมตรงบางสะเล ที่พักสะดวกสบายสะอาด กว้างขวางแล้วก็บรรยากาศดีมากครับผมตอนเมื่อคืนจริงเราออกไปตรงหมึกอ่ะมีหมึกจับนะครับแต่ว่ามันหลุดครับผมเนื่องจากเราไม่เช็คตัวชบานะครับที่มันกลับหัวอยู่ก็เสียดายครับแล้ว ก็จริงผมก็เข้ามาไปตกแป๊บเดียวครับชั่วโมง2 ชั่วโมง แล้วก็เข้ามาพักผ่อนครับที่ห้องพักเดี๋ยวรอบหน้าที่นี่อาจจะมาแก้ตัวใหม่ รอบหน้าจะมาตกแบบจริงจังดูนะครับผมรอบนี้ลองเซิร์ฟดูก่อน แล้วก็ แอร์เย็นมาก หนาวเลยครับปกติผมเป็นคนขี้ร้อนแต่ที่นี่คือแอร์เย็นแบบสุดๆเลยแนะนำนะมาที่นี่ถ้ามาบางสะเลครับตกหมึกตกปลาได้แต่เขาไม่อนุญาตให้ตกที่หลังที่พักนะครับแต่ก็มันก็เดินไปไม่ไกลครับมีจักรยานให้ใช้นะครับ ผมจองมาเนี่ยแบบไม่ได้มีอาหารเช้าเพราะว่าเนื่องจากอยาก ไปลองทานตัว ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอร่อยมากครับ รสชาติคืออร่อยเลยเห็ดทอดที่แบบให้มาฟรีก็อร่อยครับ กะเพรานี่คือรสชาติจัดจ้านเลย ก็เลยทอดมันเป็นทอดมันปลาอินทรีเนื้อหนึบ นุ่มเคี้ยวสะดุ้งฟันเลยครับ อร่อยครับถือว่าโอเค ก็ถ้าใครจะมากินถ้าไม่กินอาหารเช้าที่โรงแรมก็ไปกินตามผมได้นะครับผม ชื่อร้านเจ๊อ้อยนะครับ เย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวปลาเย็นตาโฟนะครับผมก็อร่อยอยู่ใกล้ๆที่พักครับปั่นจักรยานไปเขามีจักรยานให้เราใช้ด้วยนะครับผมใช้ฟรีเลยครับผม แล้วก็ ออเดิร์ฟในห้องปกติเราจะได้แค่น้ำเปล่าที่นี่ได้น้ำเปล่า2 ขวดที่แช่เย็นแล้วก็ไม่แช่เย็นอีก1 ขวดนะครับผมแล้วก็จะมี ขนมให้อีก2 ห่อขนมเลให้2 ห่อแล้วก็ เป๊ปซี่อีก2 ขวดครับได้เป๊ปซี่ฟรีด้วยในเขาบอกว่าในตู้เย็นสามารถทานได้หมดเลยยกเว้นไวน์อย่างเดียวนะครับไวน์ก็มีขวดละ1,100 1,200นะครับผม ใครสนใจก็ลองมาแนะนำเลยครับที่นี่ สบายสะดวกสบายแล้วก็บรรยากาศดีด้วยนะครับผมก่อนที่เดี๋ยวเรากลับก่อนเดี๋ยวเราจะไปแวะหนองมนดูนะครับว่าเนื่องจากที่ปกติเขาไม่ค่อยแวะกันหนองมนแต่เราเนื่องจากว่า เราก็เมื่อก่อนเราก็แวะตลอดนะครับเดี๋ยวนี้เขาแวะตรงมอเตอร์เวย์หนองมนเดี๋ยวนี้เงียบมากแล้วซื้อของง่ายครับคนน้อยไม่แออัดนะครับก็เดี๋ยวลองดูบรรยากาศปัจจุบันว่าเป็นยังไงบ้างเราจะถ่ายไปเรื่อยๆครับตอนเดินตลาดหนองมนนะครับผม โอเคครับเราเจอกันที่หนองมนนะครับ
สรุปนะครับผมพอไปถึง ตลาดหนองมนแล้วเราไม่ได้กดถ่ายนะครับผมเลยไม่ให้ทำให้ไม่มีคลิปที่ตลาดหนองมนนะครับผม แต่ก็ฝากบ้านตาออนเดอะซีด้วยครับผมไม่ได้ รับจ้างรีวิวอะไรนะครับแต่ว่าไปแล้วรู้สึกถูกใจเป็นการส่วนตัวนะครับเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดไปแถวบางเสร่ก็ลองแวะไปได้นะครับผมตกปลาตกหมึกได้แล้วบรรยากาศดีวิวสวยนะครับผม งั้นก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแต่คลิปหน้าเราจะไปบ่อไหนหรือตกปลาที่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับผม อ้าวและอีกอย่างครับ ตอนนี้เราทำหมวกมาใหม่ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปอาจจะได้ชมกันนะครับว่า หมวกสวยแค่ไหนแล้วก็สั่งทำเสื้อแล้วเรียบร้อยนะครับผม สำหรับช่อง Rookie Fishing เรานะครับผม ก็นี้ผมตาดำจังลาไปก่อนนะครับผมฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย